สลส.ได้ประกาศต่อสาธารณะ พร้อมกับประกาศเข้าร่วมการชุมนุมกับเครือข่ายภาคประชาชนที่มีจุดยืนและเป้าหมายเดียวกัน นับตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2556 เป็นต้นมา จนทำให้รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยประกาศถอยด้วยการถอนร่างพรบเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมที่ค้างอยู่ในสภาออกทั้งหมด สำหรับ ฉบับอัปยศ ที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว อยู่ในชั้นการพิจารณาของวุฒิสมาชิก ซึ่งก่อนหน้านี้สวสรรหาก็ไม่ยอมรับ ต่อมา รัฐบาลได้แถลง และส่งสัญญาณไปยังสวสายรัฐบาล เพื่อคว่ำร่างดังกล่าว จนทำให้ร่างพรบนิรโทษกรรมอัปยศ อยู่ในภาวะนิ่งสงบ ไปเป็นเวลา 180 วัน ซึ่งหลังจากนั้นสส ก็จะหยิบยกขึ้นมาพิจารณายืนยันนำขึ้นทูลเกล้าประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไป และ จากพฤติกรรมของรัฐบาล และสสพรรคเพื่อไทยในห้วงเวลาที่ผ่านมา ทำให้ ประชาชนไม่อาจวางใจได้จึงประกาศชุมนุมต่อเพื่อปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ซึ่ง เป็นเป้าหมายที่ตรงกับสลส และยังคงปักหลักร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชนอยู่ในขณะนี้ ล่าสุด ความพยายามของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย และสวบางส่วน ที่พยายามจะแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ โดยเฉพาะมาตราที่เกี่ยวกับที่มาของสวจนเป็นประเด็นของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เนื่องจากเห็นว่าการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา เป็นไปในลักษณะที่ไม่สุจริต พยายามใช้เสียงข้างมาก โดยไม่รับฟังเสียงข้างน้อยของเสียงประชาชน จนในที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัยโดยมีมติ เห็นว่าการแก้ไขที่มาของสวฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรคหนึ่ง เป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตย และมีมติว่า กระบวนการพิจารณาคดีเป็นไปโดยไม่ชอบ มีการเปลี่ยนแปลงเอกสาร มีการเสียบบัตรลงคะแนนแทนกัน ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 122 125 126 และ 291 ทำให้ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคแกนนำของรัฐบาล โดยมี นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณและสสในพรรคพร้อมกับสวบางคนประกาศไม่ยอมรับอำนาจและคำตัดสินของศาล ซึ่งถือว่า เป็นการผิดหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่ต้องยึดหลักนิติธรรม หลักนิติรัฐ และรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด ในการปกครองประเทศเป็นสำคัญ และที่น่าสังเวชใจ คือไม่มีท่าทีใดๆในความรับผิดชอบจากนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จากพฤติกรรมของรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย เป็นสิ่งยืนยันและตอกย้ำว่า รัฐบาลหมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศอีกต่อไป สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์สลส จึงขอให้รัฐบาล แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโดยการลาออกทันที และเพื่อแสดงถึงการไม่ยอมรับรัฐบาลชุดนี้ให้บริหารประเทศอีกต่อไป ขอให้มวลสมาชิกของสลส ทุกสหภาพแรงงานสลสสาขาภูมิภาค พันธมิตรแรงงานทั่วประเทศรวมทั้งครอบครัวได้ร่วมกันออกมาสำแดงพลังร่วมกับมวลมหาประชาชน ใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เพื่อร่วมกันเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยเสียใหม่ จากการมีส่วนร่วมของประชาชน มีส่วนร่วมทุกภาคส่วนและทุกสาขาอาชีพตามสัดส่วน เพื่อสังคมใหม่ที่ดีกว่า โดย จะนัดรวมตัวกันบริเวณหน้าวัดพระแก้ว ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2556 เวลา 14.00 น.แล้วจัดแถวเพื่อเดินขบวนเข้าสมทบ กับพี่น้องเครือข่ายภาคประชาชน การต่อสู้ครั้งนี้จะต้องไม่สูญเปล่า ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมันสมองและสองมือของพลังผู้ใช้แรงงานและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เพื่อสร้างสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริง ความสามัคคี ความมุ่งมั่น การยืนหยัดกล้าต่อสู้กับความชั่วร้าย ชัยชนะ จักบังเกิดแก่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน ด้วยความเชื่อมั่น และพลังของพี่น้องประชาชน สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์สลส 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2556 เพื่อนพี่น้องครับ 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 เพื่อนพี่น้องณ บัดนี้ ผมขอให้พวกเรา ได้สงบนิ่ง และกำหนดจิตอันบริสุทธิ์ เพื่อเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 5 ธันวามหาราชที่ใกล้เข้ามาถึงแล้ว และด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของพวกเรา ที่มีแต่ความจงรักภักดี ด้วยพระบารมีของพระองค์ ขอให้ไฟ ที่เคยประดับถนนราชดำเนิน ได้ส่องสว่างขึ้นเพื่อสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราและเพื่อชัยชนะของประชาชน ขอให้ไฟจงส่องสว่างขึ้นขอให้ไฟจงส่องสว่างขึ้นขอให้ไฟจงส่องสว่างขึ้น แล้วชัยชนะจะเป็นของประชาชนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจร่วมกันคิดร่วมกันสร้างสังคมใหม่ ร่วมประสานเกษตรกรปัญญาชนและคนงานให้กว้างใหญ่ไพศาลทั่วโลกา เพื่อหยุดยั้งบุญนิยมที่บ้าคลั่ง ที่มันกำลังเข้าครอบงำไปทุกที่ ทุนข้ามชาติมันบังอาจเข้าย่ำยี เข้ายึดครองทรัพย์ที่มีของปวงชน เราซื่อสัตย์ต่อประชาต้องรักษาไว้รัฐวิสาหกิจทั้งหลายเป็นสวัสดิการ เพื่อบริการประชาชน ไม่ต้องคิดกำไรแบบนายทุนเราต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งเลวร้ายในสังคม สร้างสังคมใหม่สดใสเสมอภาคกัน เพื่อความสุข ชั่วนิรันดร์ ชนชั้นเรา สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจร่วมกันคิด ร่วมกันสร้างสังคมใหม่
ขอเสียงปรบมือขอบพระคุณให้กับสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจค่ะสำหรับการขึ้นมาประกาศครั้งสำคัญก่อนถึงวันดีเดย์ของเราในวันนี้นะคะ
นี่คือกองทัพสรสพี่น้องครับ
กราบขอบพระคุณสรสค่ะ
ขอบพระคุณนะครับคุณคมสันทองสิริเลขาธิการสรสและเพื่อนพ้องน้องพี่จากกองทัพสรส ปรบมืออีกครั้งหนึ่ง
ภาพประวัติศาสตร์นะคะสรสขึ้นมาอยู่กับเรารอบหนึ่งแล้วนะคะ